ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับบ่าวสนลำเพลิน Official มาแล้ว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 ไว้เขาทำอะไรกัน โอ้ยเนาะ โอ้ย กล่องไฟไฟใหม่ พี่น้อง ดูนะครับพื้นที่ครับ ไปดอก <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกกระจายเบิด หลักชีด โอ้ยเนาะ เออ อ่าพี่น้อง โอ้ยพี่น้องด้วย อ่าเนาะ พระเจ้ามาทำอีหยังกันนี่ อ่าโถลา อีลาเขามาทำอีหยังเจ้ามาทำหยังนี่ มาทำหยังนี่
ใช่คลิป
ตายคลิปติโอ้ โอ้ยเนาะ อ๋อ มีนี่หยังกันนี่ มามาประท้วงหยัง ฮะ
สาดผู้สาด
มาประท้วงหยังกัน มาประท้วงหยัง
ประท้วงว่าเวทีมาซ่านี่ล่ะ
มันไกลครับผม โอ้ยเนาะ
สาดหน้าเวที
โอ้ยเนาะ ฮะ มาหลบก่อนสาวๆหลบหลบหลบรถจะเข้าแล้ว มาหลบเร็ว เจ้าจะได้รู้ว่าเวทีมันถึงไหนเอาหลบก่อน เอาหลบมาหลบมาโอ้ยเนาะ
โคตรพอเนาะ
เอาหลบนี่เลยหลบมาฝั่งนี้มาทางฝั่งลำโพงเด้อมาเลยมาเลยหลบเลยหลบเลย หลบ ไปนู่นไปทางนู้นรถจะถอยเข้า เออหลบหลบหลบ
ขวดน้ำผู้ใดเอาออกให้แล้วค่ะ
มือ มามาสาวมาแล้วลูก มาปูสาไปแล้วตอนนี้ แม่มานั่งเฝ้าแทนลูกไปอาบน้ำ
พ่อมันนี่เขาเรียนอยู่วัดยังไปนะ
ฮะ
วัดยัง
วัดอ่าวัดชัยบวร
เออ
เออ
ตำบลยังบ่เนี่ย
ตำบล
นามะเฟียงนามะเฟียง
มะเฟืองเออนามะเฟียง
รู้จักไหมนามะเฟียงอ่ะ
นานาเฟียงนาไงเฟียงนา
อำเภอเมียง
อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู
สมุทรสาครเปล่า
ข่อยลืมว่าสิคลิป เอาพี่น้องคะจะได้พอกันในคลิปหน้านะคะ
นี่ครับผม ตอนนี้กำลังวุ่นวายครับเสื่อศาสตร์ครับไม่รู้จะไปลงกันตรงไหนครับผม เออพี่น้อง เอาแล้วครับ โอ้ยเนาะ โอ้ยเห็นสาวๆไปไหนนะ เออเห็นสาวๆนี่ยืนเฝ้าเลยนะ เออ โอ้ คักหลายนะ เห็นผู้สาวไปไม่ได้ไหม โอ้ย เฮ้ยแม่พี่น้อง นี่เด้อพี่น้อง อู้นี่เด้อ
หยังเจ้าท่ายเฮ็ดหยังนั่นน่ะ
ฮะ
ศิลปินซุมนี้มักสาวน้อยเนาะก็นำสาวน้อย
ไผไผ
ฮะ
ไผ
ผู้ข่อยนี่แหละมัก
เออมักสาวหน่อยก็มักตัวไป เอา เจ้าไปดูของเจ้ายัง <laughs> นี่เด้อ
อยากไปเอานางานอยากไปมา
โอ้ยเนาะ
แม่พี่หอดใจผู้นี่เนาะ
นี่ได้พี่น้อง หลังเวทีติดเขาครับพี่น้อง ฮะ แมนครับ
ไปไปได้กันนะ
ฟอหน้าเริ่มลงแล้วครับพี่น้องต่อไปก็เป็นฉากครับ
ที่จอบบัดนี้คนก็หลายบัดนี้
เฮ้ยคนเลย อันนี้ของแท้แล้ว ของแท้แล้วครับนี่ <laughs> นู่นปูเลยตรงนู้นเอาลงว่างนู่นปูเลยรีบปู ก่อนที่จะไม่มีที่ปู <laughs> อุ้ยฟังเสียงเพลงม่วนๆนะพี่น้อง เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องครับแขกมาอะไรใช่ไหม
ทราบผมอยู่
เอาผมอยู่ อ๋อ อันนี้เป็น แอปของ ที่ขับรถจำตำแหน่งให้กับน้องครับแข่งมาถึงแล้วน้องตามผมอยู่
เออ ทราบผมอยู่ครับผม
ไม่ไม่ห่างจากที่นี่เท่าไหร่ใช่ไหม
อยู่ในตลาดนี่แหละ
อ๋ออยู่ในตลาดนี่เองครับ
เดินเข้ามาเอง
เดี๋ยวก็มาโอเค
เออให้เขาเดินเข้ามา อืม โอ้ยเจอคนหล่อด้วย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมาดเข้มมาดเข้ม มาดเข้ม ฮะมาดเข้มนะ คลิปนี้ฝากถึงคนรักว่าไงครับ
กินหอนเมียดิ
นี่เมื่อเช้าก็โทรหาค่อยเจ้าไม่ใช่สอนเจ้าเข้าทางไหน ก่อนถึงไฟแดงเลี้ยวตรงหัวโค้งเลยว่าเฮ้ยเข้ามาถนนกว้างนะพอเข้ามาเรื่อยเลี้ยวเข้าซอยแคบแคบลงแคบลง
ทางมาหน้าจนอยู่ซื่อตรงยูเทิร์นพอดี
เออ
บ้านยายอยู่
ไม่ผมเข้านี่ตรงก่อนถึงไฟแดงอ่ะก่อนถึงตัวตัวหนองบัวซอยน้ำพองเข้ามาแล้วมันจะแคบต้องเข้าอีกถนนอีกเส้นหนึ่งใช่ไหมเข้าตรงไฟแดงอ่ะจะกว้าง
เอามาฮักช่องอ่ะ
เออต้องหักศอกกันเลย
ฮักดอกนาวัด
ทีแรกรถบ่รถบัสมาหักมาเพื่อบอกใช้ว่ากูหักกันเด้
เข้าเข้าไปแคบ
แม่นี่มาได้
โอ้ยไอ้รถครัว รถครัว
อ่านี่มาได้เออเอ้ารถบัสจะหักไปตามนี่
เอ อ
รถบัสจะตามก้นตูดนี่มาไง
เห็นแล้วไม่ได้ไม่เอาแล้ว
จะรอแล้วอย่าจอดถาม
กระบะมาก่อนโอ้ยนน
เออ
รถบัสมาก่อน ปีไปเดียวแล้ว ไอ้ใช่ว่าไม่ไปด้วย
โหทางเข้าบ้านตรงตรงหัวโค้งไอ้ตรงยูเทิร์นนะนะซอยก็แค่ว่านะโอ้ ยูเทิร์นแรกมันให้เราเลี้ยวตรงนั้นนี่ไม่เข้านี่ไม่เข้ามันเข้าที่สองตรงไอ้เลี้ยวหักศอกเลยอ่ะ
อืม
พอเข้ามาปุ๊บมันจะแคบลงถนนนั้นมันกว้างพอตรงเลยโรงเรียนไปปุ๊บจะมีสามสามแยกที่เลี้ยวเข้าไปอ่ะ
มันไปทะลุกันกับรถครัวมาแหละแค่นั้นแหละ
เออ นี่ หมอมอยครับหมอมอยครับผม
นี่ไง มันมีทางแค่ตรงนั้นตรงก่อนถึงวัดที่ไหนเดียวเอง
เออ
ประมาณจากนี่ถึงรถบัสเนี่ย
เออ
ที่มันเขาทำทางใหม่อ่ะเขาเทหินไอ้นี่หมดแล้วมันไม่มีหินแดงแล้ว
ครับฝากคลิปนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีสวีดาสวัสดีสวีดา